ชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งค้นคว้า ตื่นเถิดชาวไทย บ้านเมือง ยามเฟื่องฟุ้งรุ่งเรือง ก็อย่าลืมขวนขวาย
สวัสดีค่ะพี่น้องมวลมหาประชาชนที่รักค่ะ การต่อสู้อันยาวนานนะคะของพวกเรา5 เดือนไปแล้ว ความหน้าด้านของนายกก็ยังอยู่เท่าเดิมยังไม่ได้ลดลาวาศอกไปไหนเลยนะคะ ส่วนพี่น้องชาวนาวันนี้พี่น้องเกษตรกรก็ยังเดือดร้อนเหมือนเดิมเดือดร้อนหนักกว่าเดิมด้วยนะคะวันนี้พวกเรามาอยู่กันที่กระทรวงมหาดไทย แล้วก็จะมีแกนนำจากหลายจังหวัดนะคะจะมาบอกพี่น้องว่าวันนี้เขายังเดือดร้อนอะไรบ้างแล้วเขาจะเข้ามาสู้กันยังไงบ้างนะคะเชิญพบคุณสนั่นบุญมีจากจังหวัดพิจิตรค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมสนั่นบุญมีเป็นชาวนาจากจังหวัดพิจิตรครับ วันนี้ เมื่อจำนำข้าวหมดรู้ไหมรัฐบาลชุดนี้ทำแบบไหน ทำให้ราคาข้าวตกต่ำเหลือแค่ 5,000 บาทเป็นราคาที่อัปยศที่สุดจนเราทนไม่ได้ครับ ต้นทุน ที่เราการทำนาแต่ละครั้งไร่หนึ่งประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทแล้วราคาข้าว ที่สูงสุดคือ 6,000 เราอยู่ได้ไหมครับณวันนี้เรามาที่กรุงเทพ เราเห็นข้าวสารในกรุงเทพกิโลกรัมละ100 บาทแต่ซื้อเรามา 5,000 แล้วมาขายกิโลกรัมละ100 บาทใครคือคนรวยครับชาวนารวยแล้วพ่อค้าคนกลางรวยครับ เราขอบอกกับชาวนาทุกคนตอนนี้ให้ตื่นเถอะ อย่าให้หนี้ทับตัวเองตายอยู่ในบ้านเลยให้ออกมาช่วยกันต่อสู้ขับไล่รัฐบาลที่ออกไป วันที่ 28 ให้ออกมาร่วมกัน ยังไงก็รัฐบาลชุดนี้เคยมีไหมที่จะมาขอโทษชาวนาเงินจำนำข้าวเรามาตามไม่รู้กี่เดือนก็ยังไม่ได้ และไม่เคยออกมาเปิดบอกว่าจะได้เมื่อไรไม่มีคนตายกี่คนก็ไม่มีคำว่าขอโทษ ผู้หญิงอะไรหน้าด้านสุดๆ ผมไม่เคยด่าเขาแบบนี้เห็นว่าเขาด่ามากแล้วไม่อยากจะด่าวันนี้มันทนไม่ไหวแล้ว ถ้าผมเป็นนายกคนในหมู่บ้านผมด่าแค่ครึ่งหมู่บ้านผมก็อยู่ไม่ได้แล้วนี่คนด่าทั้งประเทศหน้าด้านอยู่ทำไม จัดการไม่ได้บริหารไม่ได้ก็ให้คนอื่นมาทำ ไม่สมควรอยู่ต่อไปแล้วทำให้ชาวนาตายทั้งเป็น วันนี้ วันที่ 28 ชาวนาจังหวัดพิจิตรและจังหวัดอื่นขอให้ออกมาช่วยกันขับไล่รัฐบาลที่ออกไป ขอไล่ปฏิรูปใหม่ ถ้าอยู่อย่างนี้เราอยู่ไม่ได้ถ้าอยู่ด้วยรอความตายจะอยู่ทำไมออกมาเถอะออกมาสู้กัน
เชิญพบกับตัวแทนกลุ่มชาวนาจังหวัดอุทัยธานีค่ะคุณบัวไลทองคำเชิญค่ะ
ค่ะก็ขอสวัสดีพี่น้องค่ะ ดิฉันมาจากจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ค่ะก็ จะขอให้พี่น้องที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ออกมาช่วยกันเพราะเราทนไม่ไหวแล้ว กับหนี้สินที่รัฐบาลชุดนี้บอกว่า จะ ให้จะมีคนรวยหมดคนจนตายหมดนะคะ จนเพราะอะไรเพราะหนี้สินท่วมหัวท่วมทุกอย่างแล้วเขาบอกว่า จะไม่มีคนจนแล้วจะมีแต่คนรวยค่ะเพราะว่าคนจนตายหมดเลยค่ะ ถ้างั้นถึงวันนี้แล้วนะคะถึงวันนี้แล้วเราจะต้องออกมาสู้นะคะพี่น้องชาวอุทัยธานีให้ลุกขึ้นมาได้แล้วค่ะอย่านอนนะคะอย่านั่งให้ลุกออกมาเพื่อจะสู้เพื่อจะปฏิรูปบ้านเมืองของเราเพื่อจะเอาไว้ให้ลูกหลานของเราได้อยู่เย็นเป็นสุขต่อไปนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ยังได้เห็นนะคะว่าชาวนายังเดือดร้อนเหมือนเดิมและเดือดร้อนหนักกว่าเก่าด้วย เมื่อ2 วันที่แล้วนะคะก็เปิดทีวีดูแหละอยากจะรู้ว่าคนเสื้อแดงเขาคุยอะไรกัน ปรากฏว่าเขาคุยว่าที่ผ่านมางบประมาณต่างๆเหมือนไอติม ลงไปจากส่วนกลางแล้วก็มีคนอมไปเรื่อยดูดไปเรื่อยพอไปถึงเกษตรกรคนยากคนจนเขาบอกว่ามันเหลือแต่ไม้ เขาบอกว่าไม่มีใครเหมือนท่านนายกทักษิณ ที่เอาเงินงบประมาณลงไปให้พี่น้องคนยากคนจนเต็มๆ เขาบอกอย่างนี้นะคะ วันนี้หลายคนทางชัยนาทก็ยังรู้สึกอย่างนั้น แต่บอกพี่น้องเลยว่า จริงของมัน วันนี้ไอติมที่มันพูดลงไปเต็มๆ เช่นแปลงสินทรัพย์เป็นทุน เช่นกองทุนหมู่บ้านเงินล้าน เช่นพักชำระหนี้แล้วก็โครงการจำนำข้าวของน้องสาวมัน ถามว่ามันลงไปเต็มๆแล้วเป็นไง ไอติมที่มันลูดไปจนเหลือแต่ไม้เนี่ยมันยังอาจจะมีรสหวานบ้าง แต่วันนี้ไอติมของมันที่เต็มๆของมันนี่มันห่อเบ็ดไปค่ะพี่น้อง ทุกนโยบายของพวกเขาคือห่อเบ็ดลงไป ถามว่าชาวนาเหมือนปลามันเห็นเป็นอย่างนั้นเลยยากจนไม่มีจะกินใช่ไหมเป็นหนี้ใช่ไหม นโยบายพักชำระหนี้3 ปีแล้วปีสุดท้ายต้องส่งทั้งหมดอันนั้นเหมือนแค่เอาน้ำใส่บัวแล้วไปลาดหัวชาวนา มันไม่ได้แก้ปัญหาเลย แล้วถามว่า กองทุนหมู่บ้านพี่น้องชาวนาพี่น้องเกษตรกรคนยากคนจนอยู่ที่บ้านฟังด้วยนะคะ กองทุนหมู่บ้าน ลงไปที่หมู่บ้านละ1 ล้าน พี่น้องดีใจบอกเฮ้ยทักษิณให้เลยหมู่บ้านละ1 ล้าน พี่น้องส่วนใหญ่ก็จะกู้กันได้คนละประมาณ 10,000 แต่เรื่องปัญหาหนี้สินไม่มีจะกินอยู่แล้วเงิน 10,000 ลงไปแล้วทำอะไร ไปใช้หนี้ร้านค้าหน้าบ้านไปซื้อข้าวกินไปลงทุนทำนาทำอะไรทุกอย่างอาจจะซื้อพาหนะที่จะเดินไปนาบ้างเช่นมอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยาน แต่ปรากฏว่า ไอติมของมันที่ลงไปเต็มๆเนี่ย มันเกี่ยวค่ะพี่น้องกินแล้วมันติดอยู่ในไส้แล้วตอนเนี้ย พี่น้องคนจนได้เป็นหนี้กันทั่วหน้า กองทุนหมู่บ้านลงไปครั้งแรก1 ล้านพี่น้องเป็นหนี้ 10,000 แล้วพี่น้องก็ไปกู้เนื่องจากเอามาซื้อกินแล้วมันไม่ได้ลงทุนเงินหมด ไม่มีเงินใช้หนี้ทำไงไปกู้ในทุนมาเอามาส่งกองทุนหมู่บ้าน7 วันดอกเบี้ยร้อยละ10 บาท20 บาท ก็ทำมาเรื่อยๆเงินลงหมู่บ้าน2 ล้านพี่น้องก็เป็นหนี้ 20,000 เงินลงไป3 ล้านวันนี้ลงไป4 ล้านพี่น้องเป็นหนี้กันคนละ 40,000 เหมือนกัน นี่ไงไอติมทักษิณเห็นไหม แปลงสินทรัพย์เป็นทุน วันนี้แปลงสินทรัพย์เป็นทุนคนที่มีที่สปก.กู้เงินไม่ได้จำนองไม่ได้เพราะห้ามซื้อขายห้ามจำนองแต่เขาก็บอกว่าระหว่างที่พี่น้องเป็นหนี้กันหนักหนาแล้วเขาบอกว่าเอาสปก.เข้าไปจำนอง กู้เงิน ให้กู้เงินมาแล้วสิ่งที่สนับสนุนก็คือถ้าพี่น้องมีทุนแล้วจะรวยชาวนากู้เงินมาควรจะไปซื้อวัว ตอนนั้นส่งเสริมดังมาก ไปซื้อวัวแล้วเป็นยังไงคุณสมพรที่อุทัยธานี โดนยึดที่ทำกินเลยวัวซื้อมา300,000ขายไปได้ 80,000 รวยไหม รวยไหม ท่านดูให้ดีวันนี้เขาแค่อ่อยเหยื่อ เอาเบ็ดไปใส่ปากท่านเท่านั้นท่านก็คิดว่าไอติมอมไปแล้วมันติดเบ็ดใช่ไหม แล้ววันนี้น้องสาวมันยิ่งหนัก ไม่ได้มีอะไรห่อไปเลยเอาเบ็ดไปลอยไว้วนๆเฉยๆพี่น้องไม่รู้ก็กินเบ็ดจำนำข้าวเข้าไปอีก แล้วเป็นยังไงวันนี้พี่น้องไม่มีเงินจะซื้อข้าว ไม่มีเงินจะใช้หนี้ไม่มีเงินจะให้ลูกไปโรงเรียน อันนี้มันเบ็ดนางน้องสาวใช่ไหม แล้ววันนี้มันก็ลอยหน้าลอยตาบอกจะรักษาประชาธิปไตย แต่เวลาศาลสั่งมันบอกมันไม่รับอำนาจศาล ประชาธิปไตยบ้านแม่คุณเหรอ อำนาจอธิปไตยเขาให้มีการถ่วงดุล เพราะคุณไม่รับอำนาจศาลก็บอกว่าบ้านแม่คุณบ้านเดียวแหละที่จะมีประชาธิปไตยแบบนี้ใช่ไหมคะ นั่งกอดเก้าอี้นั่งกอดประชาธิปไตยบนน้ำตาบนความตายของชาวนา กี่ศพกี่คนแล้ว วันนี้ยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวถ้ามีการยึดที่มีการขายทอดตลาดทรัพย์มีการไล่ทวงเดี๋ยวจะมีชาวนาตายเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น วันนี้พี่น้องจะยอมตายเหรอ หรือจะมาสู้กับเขา สู้ดีกว่าไหม วันนี้ชาวนาจนเนี่ยเพราะว่าขี้เกียจเหรอมันไม่ใช่ วันนี้เราทำนาได้กำไร 100% เขาเอากำไรเราไป 120% คือเอาทุนเราไปด้วย ไหนจะหนี้ร้านปุ๋ยร้านยามาแบ่งส่วนไปอีก แล้ววันนี้จำนำข้าวจนกลไกตลาดเสียบอกอย่างที่คุณสนั่นบอกเอาไปขายลงสีได้ 5,000 แล้วก็แอบไปได้ยินเขาแอบคิดกันอยู่ว่านักธุรกิจที่จะส่งออก เขาบอกวันนี้การแก้ไขปัญหาเรื่องข้าวราคาตกทำได้หนึ่งอย่าง หลับหูหลับตาแล้วกำจัดข้าวที่มีอยู่ในท้องตลาดวันนี้ ถึงจะกลับไปสู่กลไกปกติและให้เราขายข้าวปกติได้ วันนี้รัฐบาลทำอะไรกับประชาชน ชาวนาไม่มีข้าวกินซื้อข้าวสารทีละ3 โล 5 โล วันนี้คนยากคนจนทิ้งขยะปั๊บไปแกะกล่องขยะมาดูว่ามีข้าวไหมมาเก็บขยะกิน แต่วันนี้รัฐบาลเอาข้าวไปกองไว้ให้เน่า แล้วส่วนที่เหลือบอกว่ามีหลายคนแอบคิดว่าถ้าจะให้กลไกปกติคือเอาข้าวไปทิ้งทะเลมันคิดยังไง เพราะฉะนั้นชาวนาเกษตรกรคนยากคนจน วันนี้ ยอมรับซะว่าวันนี้เราติดเบ็ดหนี้เขาแล้ว วันนี้ยอมเจ็บตัวยอมเหนื่อยออกมาไล่รัฐบาลชุดนี้ เขาออกกันมาเยอะแล้ววันนี้สุราษฎร์มาแล้ว ชาวนาพัทลุงกำลังจะมาสงขลากำลังจะมาเพชรบุรีกำลังเตรียมตัวพิจิตรกำลังหารถอุทัยหารถแล้ว ชัยนาท จันทบุรีระยองตราดเตรียมกันหมดแล้วฉะเชิงเทราก็เตรียมแล้ว ท่านที่ยังนั่งคิดอยู่ว่าเขาให้คิดดูให้ดี ถ้าคิดว่างานนี้เขาไม่ได้ให้เขาหลอกลวงวันนี้เตรียมออกมา มาผ่าตัดเอาเบ็ดออกจากปากตัวเองซะ มาไล่รัฐบาลมาบอกนางนายกมันว่าให้ไปนั่งรักษาประชาธิปไตยที่บ้านแกที่บ้านพี่ชายแกไม่ใช่ที่นี่ ถามพี่น้องชาวนาว่ารักอาชีพชาวนาไหม พี่น้องเกษตรกรรักอาชีพเกษตรกรของตัวเองไหม รักลูกเราไหม รักหลานเราไหม ถ้าท่านรักลูกรักหลานรักอาชีพของเราที่ทำกันอยู่วันนี้ท่านต้องออกมาต่อสู้ วันนี้เราต้องกำหนดโดยชาวนาโดยเกษตรกรว่าการแก้ปัญหาของเราต้องทำอย่างไงบ้าง1 2 3วันนี้นี่กองทุนหมู่บ้านที่มันเพิ่มตามยอดเงินเนี่ย มันสมควรจะต้องแก้ยังไง ออกมานั่งคุยออกมาสู้มาลบมากำหนดว่าเราชนะแล้วเราจะแก้ปัญหาหนี้สินชาวนาอย่างไง ที่ดินที่โดนเขายึดหลุดจากมือไปแล้วไม่มีที่ทำกินทำยังไง ราคาพืชผลที่ตกต่ำเราทำยังไง วันนี้เราลดต้นทุนได้เราไม่ใช้ปุ๋ยได้เราไม่ใช้ยาได้เพียงแต่เราแก้ปัญหาหนี้เราเบื้องต้นก่อน เพราะฉะนั้นการที่พี่น้อง รักลูกหลานรักอาชีพรักประชาชนวันนี้ต้องบอกว่าเราต้องรักประชาชน วันนี้พวกเราเป็นคนไทย ที่เรามีศีลธรรม เราทำอาหารให้คนกินเพื่อการ เป็นต้นทางในการกินอิ่มนอนอุ่น ทำข้าวที่ดีทำพืชผักที่ดีเลี้ยงสัตว์ที่ดีมา เข้าตลาดขายให้พี่น้องด้วยความซื่อตรงซื่อสัตย์ยุติธรรมต่อกันนะคะพี่น้อง วันนี้ถามว่าเราทำได้ไหมเราทำได้ถ้าเราแก้ปัญหานี้ ได้ที่ผ่านมาต้องบอกพี่น้องเลยว่า เราพยายามมานานแล้ว ที่จะกลับไปสู่การฟื้นฟูอาชีพสู่การเลิกใช้ปุ๋ยเคมี หันมาลดต้นทุน ค่อยๆทำไปแปลง บำรุงดินให้ดีขึ้นจนกระทั่งไม่ต้องใช้ปุ๋ยได้อันนี้เราคิดมานานแล้วเราก็เริ่มทำเพียงแต่มันติดเรื่องเดียวก็คือติดเบ็ดไอติมของทักษิณนี่เอง การจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ วันนี้ต้องบอกว่าพี่น้องมวลมหาประชาชนที่ลุกขึ้นมา ทั้งประเทศตอนนี้เยอะมากแล้วก็มีความคิดตรงกันว่าวันนี้เราต้องปฏิรูปประเทศไทยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวนาคนยากคนจนเกษตรกร วันนี้ลุกขึ้นมา ปฏิรูปประเทศไทยแล้วก็ใช้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อท่านของในหลวง คือพอกินพอใช้พออยู่แล้วที่เหลือขายออกมาค่ะต้องมาสู้กันครั้งนี้คือศึกครั้งยิ่งใหญ่ ถ้าพี่น้องไม่ออกมาสู้ครั้งนี้พี่น้องก็จะโดนเบ็ดมันกระตุกจนตายไปเลยวันนี้ต้องออกมาค่ะสู้ๆค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ